คลิปนี้สอนนักเรียนสักให้สักเสือกันนะครับนี่ครับแล้วก็มาเริ่มกันได้เลยนะครับขั้นแรกเราก็ลอกลายแล้วก็เดินเส้นน้ำก่อนเลยนะครับเดินเส้นน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาเก็บรายละเอียดนะครับตาจมูกปากนะครับเก็บตาจมูกปากให้เรียบร้อยก่อนนะครับพอตาจมูกปากเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นโครงหน้ารวมๆคร่าวๆนะครับในส่วนของปากนะครับก็ค่อยๆเก็บฟันนะครับเก็บริมฝีปากแล้วก็ส่วนของลิ้นให้เรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของตาจมูกปากนะครับต่อไปเราก็จะมาเก็บในส่วนของลายพาดกรนะครับที่เป็นน้ำหนักเข้มสุดนะครับน้ำหนักดำนะครับเราก็ใส่ให้เป็นลายพาดกรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับค่อยๆถมลายพาดกรไปจนเสร็จนะครับสะบัดปลายเข็มให้เป็นแนวขนด้วยนะครับต่อไปก็เราก็จะลงน้ำหนักเทานะครับค่อยๆลงน้ำหนักเทาในส่วนที่เหลือไปเรื่อยๆนะครับเก็บไปเรื่อยๆใครมีฝีมือเท่าไหร่ก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดให้ดีที่สุดนะครับเก็บน้ำหนักเทาและหนวดให้เนียบนะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับทีนี้ก็โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับสวยงามมากถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับวันนี้เก่งมากๆถ้าใครสนใจเรียนสักก็สามารถทักมาเพจร้านได้นะครับก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ